ในการในการโอ้ยมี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  แต่ว่าปลาก็มีอยู่ โอ้ยเอาเก็บอยู่หรอกเอาแบบเอาแต่ย้อนย้อนเป็นว่าจาน เอาดอกมันอยู่บ่
เอาแบบส่ำที่มันกินได้นั่นล่ะ ส่ำ
ก็มาเก็บผักบุ้งจักหน่อยครับมื้อนี้
เก็บไปนำ
ผักบุ้งยามแล้งก็สิแคระๆแกร็นๆจักหน่อยนะครับเนาะ
ตุ้งเก
แต่ก็พอได้กินอยู่ครับของธรรมชาติ
เอาสั่นบ่ เอาผมพยาบาลเพิ่นบ่ประกาศ
ปลอดสารเนาะเขาว่า
เอาไปหยังเอาไปก่อนอีก แต่ว่า ทีเดียวซะมัน ให้ให้ เดี๋ยวเอาไปกินจักสามตัวแล้วพอผู้ใหญ่
ก็ไม่รู้เห็นบ่ว่าสามตัวหรอกปลา เบิดอดซอย
เบิดเอเสียที่ ให้ตายแต่โรบินสันราชดาท่าท่า เดี๋ยวเดียวลูก ดึงเอาอยู่ทางใน พยาบาลว่ายามปากบ่บ่สนใจเด้อบาดเด้อ อ่าถ้าเอาตอนเอาเขาหน้าบางมันให้มันเรียนน้ำเอ๋น้ำคล้องมาดีกว่า อันนู้นนี่ทางได้อยู่นี่ นั่นดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วกันทางไล่บัดนี้
แต่จ่อย สงสัยมันกินรอบ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ มันก็บ่ได้งามได้หยังหรอกมันมันกำลังสิออกดอกครับ ก็สิเป็นยอดส่ำนี้แหละเด็ดเอาแต่ยอดมันเนาะพอได้กินอยู่ ผักบุ้งยามแล้งก็ประมาณนี้แหละ นำไร่นำนา มันก็บ่ได้งามคือผักบุ้งปลูกดอกเนาะ พอได้เก็บไปกินกับส้มตำครับ เอาไปผัดจักหน่อยนี่ ได้มาแล้วก็สิลองผัดเบิ่งนะ ผัดเบิดยอดนี่นะครับ เด็ดมาแต่ยอดเนาะ บ่ได้หั่นได้ตัดดอก ผัดน้ำมันหอยธรรมดานี่แหละ มีอ่อมเนื้อมาเสริมนำจักหน่อยมื้อนี้ ก็พอกินอยู่ดอกบ่ได้แข่งได้หยังดอก พอได้หยำมันๆนี่นะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเกี๊ยงตับว่าซั่น